สวัสดีตอนเช้าวันนี้อยู่กับช่อง แตงกวาพาเพลิน Channel มาดูรถไถคูโบต้า
ต้องตั้งตั้งผานใหม่
ไถนาตมหวานนาปัง จะร่วงหรือจะรอดเธอดู คนขับใหม่ เอาเอาข้างหน้าขึ้นอีกหน่อย เอาเอาผ่านหน้าขึ้นหน่อย เอาเอาเอาผ่านหน้าขึ้นหน่อยผ่านหน้าขึ้นหน่อย ผ่านหน้าขึ้นหน่อย เอาข้างหน้าขึ้นแล้วปล่อยข้างหลังลงอีกนิดนึงมันเข้าหน้าข้างหลังมันไม่เข้า มันจะดึงรถ ต้องลงมาข้างล่างวางเสมอลงมาข้างล่าง พอวาง วาง ว้า ไม่เคยคั้นเลย
ฮะ
สนิมกินแล้วมันไม่แน่นเกิน
มันนั่นมันต้องเอาไอ้
กุญแจอยู่ที่บ้านนั่น
กุญแจ ลงได้อยู่
เดี๋ยววันหลังวันหลังก่อนค่อยทำจริง มันมันแน่นเพราะว่าควายมันเหยียบ
ใช่
ที่ควายมันมานอนดินเลยมันแน่นไม่ติดหรอก ขนาดรถเหยียบมันยังไม่จะนี่เลย โอเคแหละ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อน <laughs> ตั้งฐานใหม่ก่อน สวัสดีครับ